อากาศที่เราหายใจในแต่ละวันมากกว่าน้ำที่เราดื่ม 6,000 เท่า เราสูดอากาศวันละ 12,000 ลิตร น้ำจำเป็นต่อทุกเซลล์ในร่างกาย เราจึงให้ความสำคัญกับน้ำ แล้วอากาศล่ะ เพราะอากาศมีความสำคัญขนาดนี้ แอมเวย์จึงสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่ออากาศสะอาด แผ่นกรองฝุ่น เทคโนโลยีขั้นสูงของ ATMOSPHERE ขจัดสิ่งปนเปื้อนขนาด 0.009 ไมครอน ซึ่งเล็กกว่าเชื้อไวรัส และมีประสิทธิภาพสูงถึง 99.99% แผ่นกรองกลิ่นทำจากคาร์บอนกัมมันต์ขนาดเล็ก ขจัดกลิ่นสูงถึง 95% ด้วยการทำงานของเซ็นเซอร์และมอเตอร์ประสิทธิภาพสูง ช่วยตรวจจับสิ่งปนเปื้อนอันตรายไม่ให้หลุดรอดไปได้ ATMOSPHERE ขจัดสิ่งปนเปื้อนในอากาศได้ถึง 94 ชนิด โดย British Allergy Foundation ATMOSPHERE จาก Amway เทคโนโลยีการกรองขั้นสูง ยอดขายอันดับหนึ่งของไทยและของโลก ATMOSPHERE จาก Amway